สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอเกม training นะครับ ในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะทำงานกับโมเดลซึ่งเป็นกลุ่มที่3นะครับหรือว่ากลุ่ม3ที่จะโหลดเอาโมเดลนี้เข้ามาแล้วก็ทำการตีตัวโมเดลนะครับหรือว่าตีเพื่อที่จะเก็บเลเวลนั่นเองนะครับเราก็จะทำโมเดลขึ้นมาก่อน แล้วก็ใช้นะครับกระบวนการในการที่จะเตรียมโฟลเดอร์แล้วก็เตรียมโมเดล นามสกุล .x นะครับเพื่อที่จะโหลดเข้าสู่ตัวเกมนั่นเองนะครับ ครับสำหรับตัวอย่างการโหลดโมเดลกลุ่มที่3นะครับซึ่งก็จะเป็นโมเดลของยางนะครับ โดยที่ภายในตัวโปรเจกต์ครับเมื่อเราตีโมเดลแต่ละประเภท คะแนนก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วก็ความยากในการตีตัวโมเดลต่างๆ ก็จะแตกต่างกันนะครับ ในกลุ่มที่ 3 ครับเราก็ตั้งชื่อ array ง่ายๆว่ากลุ่ม3นั่นเอง โดยที่ภายในกลุ่มที่ 3 ครับก็จะมีการทำงานกับ array ที่ชื่อว่า status เช่นเดียวกันนะครับกลุ่มที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ซึ่งเป็นกลุ่มของโมเดลต่างๆ ก็จะมีรูปแบบการทำงานที่คล้ายกัน ก็คือจะกำหนด status กำหนด power นะครับ แล้วก็ใช้ for ในการทำงานกับ array นะครับ ทำงานกับ status ทั้ง 10 ตัว ทำงานกับ power ทั้ง 10 ตัวนะครับใน level easy ตอนนั้นก็จะสร้างนะครับในส่วนของ ตัวแปร array ขึ้นมา 1 ชุดนะครับ ซึ่งชื่อว่ากรุ๊ป3นะครับสำหรับ โมเดลที่เป็นยาง แล้วก็ทำการโหลดเอาโมเดลยางนี้เข้าไปวางในซีนของเกมนะครับใน level easy แล้วก็ให้ผู้เล่นนั้นเดินเข้าไปแล้วก็ตี ตัวโมเดลพร้อมที่จะเพิ่มคะแนนขึ้นไปนั่นเองนะครับ รูปแบบก็จะอยู่ภายใต้การทำงานของ for กับ dim นะครับเพื่อที่จะทำงานกับ array ปริมาณมากๆ โดยที่กลุ่ม3ก็จะมีลักษณะของ การทำงานเช่นเดียวกัน ก็คือต้องมีการกำหนดหมายเลขให้กับโมเดลของกลุ่มที่ 3 โดยจะเริ่มจากหมายเลข Object ที่ 400 นะครับ ก็คือ 401 ถึง 410 ตอนนั้นก็จะโหลดเอาวัตถุเข้ามานะครับ ก็จะเป็นการใช้คำสั่ง load object scale object นะครับ แล้วก็อาจจะมีการเล่น animation นะครับ ถ้าตัวโมเดลของเรามี animation แล้วก็อาจจะใช้ set object speed เพื่อที่จะช่วยในการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุภายในซีนของเกมนะครับ ใช้ position object เช่นเดียวกันในการวางตำแหน่งของวัตถุ พร้อมทั้งมีการ random เพื่อที่จะสุ่มค่าการวางของวัตถุภายในซีนของเกมนะครับ และนี่ก็คือการโหลดวัตถุในกลุ่มที่ 3 เพื่อที่จะเตรียมไว้ให้ผู้เล่นได้ทำการตีเพื่อที่จะเก็บเลเวลขึ้นไปนั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ